สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ไอ้ยะ โอ้ ตี๋เล็กสายมันจัดหวอชุดใหญ่เลยค่ะ
จัดให้จัดให้
ทั้งกินข้าวด้วยขับรถไปด้วย สามช่าไปด้วย อะไรจะขนาดนั้น
ฮ่าฮ่า
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ วันนี้เราจะไปขนข้าว ไม่ได้ขนข้าวรับจ้างนะ ขนข้าวของ วุ้นเอง ตอนนี้รถเกี่ยวน่าจะไปถึงแล้วแหละ วุ้นกำลังจะไป เพราะว่าไปดูหลายวันแล้วเมื่อวานนี้เสียนุก็โทรมาบอกว่าฝนตกอีกแล้วก็เลยไม่รอดแน่ ต้องรีบเพราะว่าเมื่อวานรถเกี่ยวติดคิวเนาะ ก็เลยได้วันนี้ วันนี้เราจะไปขนข้าวกัน
นาติดสีเลนครับนาติดสีเลน
กินข้าวไปด้วยขับไปด้วยค่ะ
รวบไม่รอพ่อไม่รวยนาติดสีเลนนะจ๊ะ
เมื่อกี้เจอเสียเป้ง รถเสียเป้งจอดอยู่ข้างทาง รถเสียเป้งนี่ก็ ก่อนหน้านี้ก็เป็นรถตีเล็กนะคะ ขายให้
ขายติดปิง
ขายให้เสียเป้งมาได้กี่ปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วค่ะ
สิบปีมั้ง
นี่หน้าหน้าตาอย่างนี้นี่ หมดไปหลายคันแล้วนะคะ หกล้อนี่ ใช้รถเปลืองมาก เราจะไปทางลัดค่ะ ไม่ได้ไปทางสตึกนะ ไปทาง สะพานมิตรภาพนี่ ไปทางบ้านเมืองบัว ทางมันก็จะ ไปทางไหนเอาสินะ วิจักรยาน ผ้าใบ อุ้ยผ้าใบเกือบไปเกาะจักรยานเขา
ว่าไอ้มันล่มไม่เป็นอย่างจอดพวกหูเรืองหูเล่า
แถวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักตีเล็กกับวุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะมีคนรู้จักเยอะแล้ว กวนแล้วกวนสนั่นบ้านเขาแล้วทีเนี้ย เอาเอา โอ้
ว่าไงเนี่ยเนาะฮะ อืม
วุ่นวายซะเหลือเกิน ทางมันแคบค่ะ เรามารอลุ้นช่วยกันว่า ข้าวเราจะได้กิโลเท่าไหร่ เพราะว่าแถวชุมพล โรงสีเขาไม่รับซื้อนะคะ เพราะว่าข้าวมันผสมเยอะ แต่มีอยู่ที่สหกรณ์แคนดงก็คือบ้าน วุ้นเองเขารับซื้อ เราจะมาขายที่อำเภอแคนดงกัน ปีนี้จะไม่เอาไว้เยอะ เอาไว้แค่พอกิน เพราะว่า ปีที่แล้วเอาไว้เยอะเกิน ยายตกใจรถ โอเคค่ะ
เห็นรถรอไม่ได้เลยยายเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ที่นาติดสี่เลนเลยเนาะ เดี๋ยววุ้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปจบที่สะพานเดี๋ยวจะจัดสามช่าให้ชุดใหญ่ ไปจบที่สะพานเดี๋ยวจัดสามช่าให้
บ๊ายบายค่ะ